ปล่อยให้ป๊าป๊าอยู่คนเดียว
你要吃吗？哦，安红菜，
不要这个我不喜欢。
这个一个红色。
สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีเช้าแปดโมงเช้านะคะทุกคน วันนี้แอนจะพาทุกคนมาดูสวนของคุณปู่นะคะ ที่อยู่บนภูเขานะคะ ทุกคนมาดูว่าชาวไต้หวัน เขากินผักอะไรกันนะคะ มาดูว่าผักบ้านเขาเนี่ยเหมือนผักบ้านเราหรือเปล่านะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวแอนจะพามาชมค่ะ ก่อนอื่นเลยให้ดูผักอันนี้ค่ะทุกคน ดูเคยเห็นไหม บ้านเรามีหรือเปล่าคะผักแบบเนี้ย เออเป็น ใบหยักๆค่ะทุกคนแล้วก็ ข้างหลังเนี่ยก็เป็นสีม่วงข้างหน้าเนี่ยก็เป็นสีเขียวนะคะ ก็ ไม่รู้ ว่าบ้านเรามีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าไต้หวันเนี่ยแอนเคยกินนะคะ แฟนเคยทำให้กินค่ะ ก็เอาไปผัดน้ำมันหอยธรรมดาค่ะ เนี่ยเอาไปผัดธรรมดาเนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ สวนผักของคุณปู่ค่ะทุกคน นี่จะให้ดูนี่ด้วยค่ะทุกคนค่ะ มีอันนี้ก็คือเผือกนะคะ ทุกคน คุณปู่จะปลูกเผือกไว้ด้วยนะคะ ก็ เป็นต้นเล็กๆอยู่นะคะ ต้นยังไม่ใหญ่ ดูหัวเขาเอ้ย ยังไม่มีหัวขึ้นมาเลยนะคะ ที่ไต้หวันเนี่ยจะกินทั้งต้นด้วยนะคะ ทุกคนเขาก็จะเอาต้นประมาณนี้นะคะ ทุกคนอ่อนๆอย่างเงี้ย เอาไปผัดนะคะ ทุกคนแต่ใบไม่กินนะ เขาจะกินทั้งต้นด้วยแล้วก็กินทั้งหัวด้วยนะคะ แอนเคยกินนะคะ ทุกคนต้นมันก็อร่อยอยู่นะ คือ รสชาติก็ รสชาติแล้วก็กลิ่นเนี่ยก็คล้ายๆเผือกเลยค่ะ ทุกคน นี่คุณสามี ชี้ขั้นว้าวอีโถน้ำโตเจรีก็ซื้ออีโถ อันนี้ก็คือเผือกเหมือนกันค่ะทุกคน นี่แอนจะให้ดูคุณปู่ปลูกมันด้วยนะคะ อันนี้เป็นต้นมันค่ะทุกคนแต่ต้นมันที่นี่คุณปลูกจะไม่กินหัวนะคะ จะเอาใบค่ะทุกคนจะกินใบ เอาใบไปลวกนะคะ
开始
เอาใบไปลวกเอาไปผัดอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
过年去会当买。
สังเกตว่าจะมี ต้น
袂知啊，
เผือกเยอะมากเลย
还是买买人食好，
เนี่ยนะคะมีแต่ต้นเผือกทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน
彼个留来做做。
无啦，拢买算人咧卖咧食啦。
นู่นก็ใช่นะคะทุกคน
我看上少啊一块
ต้นเผือกนี่ก็เผือกเผือกเผือกทั้งนั้นเลย คุณปู่ปลูกไว้เยอะด้วย แล้วก็มีต้นมันด้วยนะคะ
新
เนี่ยค่ะทุกคน ต้นมันแต่ว่าคุณปู่ก็จะ เอากินใบนะคะ จะไม่ได้กินหัวนะคะ
哦，
较大讲
ปลูกมันไว้เพื่อกินใบ
我摕
爱散散啊，较长啊，葱啊白葱白啊，后白
嗯，
ไป
白彼较长。
แล้วแอนพา
葱白你爱砍吗？
พาไปดูอันนี้ก็เป็น
你爱砍吗？
ต้นหอมค่ะทุกคน
你你这像按呢绿色啊对无？你著爱砍
ต้นหอมคุณปู่ก็จะเอาแบบสแลน
砍，袂用晒著日头，伊就变白。
เนี่ยค่ะ เอาสแลน
毋是按人咧长的时阵长，宜兰
กลางไว้
无无无无，
川啊就是。
伊就伊伊伊爱砍啦，伊彼就是有砍啦。
ดูดูบรรยากาศค่ะทุกคน
伊彼有砍，彼我有
บรรยากาศสวยมาก
我我我有进前我有去遐伊
นี
有朋友去遐伊讲，
่
𪜶讲彼拢爱崁，崁才会飞啊。无你送人去行，你就知影。
บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะแปดโมงเช้าที่สวนของคุณปู่เองจ้า ไปดู ข้างหน้าว่าคุณปู่ปลูกอะไรนะคะ
啊，伊那常常咧讲咧头头盖咧钱咧。
โอ้ นี่ก็มีแต่เผือก ตรงนี้ข้างข้างๆกันเนี่ยก็ เป็นสวนของ อ่าอีกเจ้านะคะทุกคนไม่ใช่สวนของคุณปู่นะ แอนก็เคยเดินเข้ามานะคะมาดูว่าเขาปลูกอะไร นี่เจ้านี้ปลูกนี่ค่ะทุกคนทุกคนเคยเห็นไหม เหมือนเฟิร์นค่ะทุกคน เหมือนเฟิร์นหลวงเลยนะคะทุกคนใช่ไหมอ่ะ นี่เขาก็จะเด็ดนะคะเด็ดยอดแบบนี้นะคะ หักโป๊ะอย่างนี้แล้วก็เอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะทุกคนอร่อยมาก นี่ก็คือเป็นรอยที่แบบ เขาหักไปแล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็เกิดมาใหม่เขาก็จะหักโป๊ะหักโป๊ะอย่างนี้นะคะ อร่อยมากค่ะทุกคนมันจะออกรสชาติแบบกรอบๆอร่อยมากๆเลย ไปดูผักตรงนี้ก่อน ว้าว อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าผักอะไรนะคะทุกคนบ้านเรามีไหมอ่ะ ไม่เคยเห็นอ่ะ จะเป็นผักกาดก็ไม่ใช่ จะคะน้าก็ไม่ใช่ค่ะทุกคนไม่ใช่คะน้าไม่ใช่ผักกาดไม่รู้ว่าเป็นต้นผักอะไรนะคะ ไม่เคยเห็นจริงๆอ่ะ แล้วก็แอนไปตลาดก็ไม่เคยเห็นผักแบบนี้ด้วยนะคะไม่รู้ว่าเขาเรียกผักอะไรเนาะ ดูสิคะทุกคนงามมาก อันนี้เป็นต้นส้มนะคะทุกคนต้นต้นส้มต้นนี้คือสามารถกินได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ เสียดายมันไม่มีลูกให้แอนชิมแล้วอ่ะ เมื่อก่อนเคยมาสวนนี้นะคะแล้วก็ เขาก็เคยเด็ดให้แอนชิมนะคะ อร่อยมากส้มแบบกินได้ทั้งเปลือกเปลือกของเขาเนี่ย ก็จะแบบมีรสชาติหวานนะคะส่วนตัวเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยก็จะแบบเปรี้ยวๆนะคะเปรี้ยวบวกเนื้อเปรี้ยวแล้วก็เปลือกหวานพอกินรวมๆกันแล้วมันก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน สวยมาก บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไป ไปดูข้างหน้าว่ามันมีอะไรอีก คือตรงนี้นะคะทุกคนคือคุณปู่เนี่ยเขาก็จะมา ดูแลสวนทุกเช้าเลยนะคะตอนเช้าเช้าเนี่ย หกโมงเช้านะคะเขาก็จะมาขึ้นมาขึ้นเขานะคะทุกคนมาปลูกผักมาลดผักของเขานะคะทุกคนแต่ว่า อ่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ผักเมื่อสองสามเดือนที่แล้วสิ ผักเนี่ยค่ะทุกคนก็จะแบบตายไปเยอะเลยนะคะอันนี้คือคุณปู่เริ่มปลูกใหม่นะคะเพราะว่า เมื่อก่อนหน้านี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะทุกคนแล้วก็พอที่ไต้หวันเนี่ยพอหนาวทั้งหนาวด้วยแล้วก็ฝนตกด้วยนะคะฝนตกทุกวันเลยก็ทำให้แบบผักอะไรเงี้ยก็ปลูกไม่ได้นะคะทุกคนก็ผักเนี้ยก็ตายไปหมดเลยนะคะอันนี้คือคุณปู่เริ่มปลูกใหม่นะคะมันก็เลยแบบเออเพิ่งเพิ่งเริ่มสวยนะคะทุกคน ผักของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับผักบ้านเรานะคะทุกคนข้างหลังนู่นนะคะทุกคนอันนั้นเป็นต้นผักกาด ผักกาดอะไรอะที่เราเอาไปทำทำผักดองนะคะทุกคน เขียวปีเออจำได้แล้วอ่ะที่บ้านเขาเรียกว่าผักกาดเขียวปีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าที่ไต้หวันเขาเรียกผักกาดอะไรนะคะเนี่ยเขาก็เอาไปทำ อ่าบ้านเราเนี่ยก็จะเอาไปทำผักดองใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่าที่ไต้หวันเนี่ยแอนก็เห็นอยู่นะคะที่เขาทำผักดองแล้วก็ เขาก็จะเอาไปผัดด้วยนะคะ แอนก็เคยกินมันก็จะเอาแบบขมๆนิดนึงนะคะทุกคน ก็อร่อยไปอีกแบบ เนี่ยถนน <laughs> เดี๋ยวให้ดูให้ดูถนนตรงนี้ ต้องระวังหน่อยนะคะทุกคน เดินยากมากถนนแคบมากต้องระวังระวังลื่นด้วย
啊啊，
คุณปู่ก็เริ่มรดผักแล้ว
那个
那有这摆犹无放的，你若阁咧走一个月两个月来放就绝对。
คุณปู่เริ่มรดผักแล้วคุณปู่พูดอะไรไม่รู้นะคะ
你是偌来的
嘿啊，
ภาษาไทยอี
这摆犹无呢。
เป็นภาษาพื้นบ้านของเขานะคะแอนก็ไม่รู้ว่าเขาเรียก
啊，你这款鞋敢会烂去吗？
เขาพูดอะไรกัน
哎呀，那袂烂袂烂，我这那倒了了，毋知这摆无啊，用咧竹啊，咧竹啊较快后去。
น้ำที่ใช้รดผักก็น้ำมาจากภูเขานะคะทุกคน
我感觉你用四星钢电脑较用一届用咧挡啊几仔年。
นี่แอนจะให้ดูน้ำ
我较早用这个衫，较早去公司捡的，讲
อันนี้ คุณปู่ก็จะเก็บน้ำมาแบบนี้นะคะน้ำที่คุณปู่เก็บไว้
二十年啊，我用公司带转来去食衫，
อันนี้ด้วยนะคะอันนี้
对啊，衫彼个变成
เป็นน้ำที่คุณปู่เก็บไว้นะคะเป็นน้ำจากภูเขานะคะ
哪有你拆开啥？
这就
นี่คุณปู่ก็จะเก็บไว้อย่างนี้ค่ะทุกคนแล้วก็จะเอาไปรดผักนะคะ
啊，公司二十几年，二十三年。
อันนี้ จะให้ดูว่าข้างในมีอะไรเปิดดูสิ อันนี้น่าจะเป็น ชุดอุปกรณ์ปลูกผักของคุณปู่นะคะทุกคนว้าว เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยค่ะทุกคนนี่มีถาด ถาดสำหรับปลูกผักมี
你那这正电脑天生哦。
เมล็ดผักนะคะทุกคนเมล็ดผักคุณปู่ก็จะเก็บไว้ข้างในนี้ อย่างนี้นะคะโอ้โหอุปกรณ์ ปลูกผักของคุณปู่เยอะมากไม่รู้อะไรเป็นอะไรปิดไว้ดีกว่า ปิดไว้
顶
ไม่รู้เขาดูอะไรกัน
顶这拢是。
ลูกกับพ่อดูอะไรกัน มันจะขั้นสมอ
没有，想说铁钉用那么好，用白铁。那个爸爸用那个白铁钉，
啊，才比较没有坏掉啊。
不会生锈啊。
对啊。
ไปไปดูอะไร ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว เดี๋ยวอันจะพาไปดู นี่ นี่คุณปู่ก็จะมาลดผักแบบนี้ทุกวันเลยนะคะทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็
较袂伤大支吼，伊
พอแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าแอนก็ต้องกลับไปหาคุณย่าที่บ้านแล้วนะคะ
较大大支。
เพราะว่าคุณย่า
用旧的较会喘啊，用彼落的落的了了，我哪会喘，但是你个较久。
รอที่บ้านคนเดียวนะคะพวกเรากันสามคนเนี่ย <laughs> พากันขึ้นเขามาดูผักกันหมดเลยนะคะ
啊，你讲举起来啊？
ปล่อยให้คุณย่าอยู่บ้านคนเดียวนะคะ
较免出力。
เพราะว่าวันนี้คุณบ้า
我之前去买买买彼个猪头，我嘛感觉会敢若买毋著，我等下爱煮转来较紧。
คุณย่านะคะก็แบบ เออไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะทุกคน เป็นไข้มาสามสี่วันแล้วนะคะ ข้าวก็ไม่ค่อยอยากจะกินนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้แอนก็น่าจะเป็นคน เดี๋ยวจะหาทำกับข้าวอร่อยๆให้คุณย่าลองกินว่าคุณย่าจะกินหรือเปล่านะคะ
好了，我要下去了。
เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็จะเดินกลับบ้านแล้วค่ะ ให้ดูดอกไม้สวยๆก่อนจบคลิป สวยมาก บ๊ายบาย เตากงบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย ปล่อยให้ป๊าป๊าอยู่คนเดียว
你要吃吗？哦，安红菜，
不要这个我不喜欢。
这个一个红色，一个绿色，你知道吗？
我有知道上次我我生弟弟，你有买给我吃这个菜。
那不然你要这个吗？我拔一点头。
哎，这个一点点。
哎，一点点的刚好一口啊。
嗯，一口要什么煮一个可以。
烫青菜你知道吗？烫一下就好了。
嗯，一个烫烫一个你要用。
没有啦，我说他一个，他有四五个呢。
Yes。嗯。
我才跟你讲，刚好一口啊。懂麦凹吧？
ไหน
没有。
ตัววอ
No。
นี่ต้องเดินดีๆนะคะ ถนน อันตรายมาก สามารถลื่นได้นะคะทุกคน โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย